เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมว่าเทียนซีซั่นและหัวใจซีซั่นมันหากันยังไงคำตอบง่ายมากครับ เติมซื้อ ตามนั้น ซีซั่นก็คือช่วงเวลาที่จะเพิ่มเนื้อเรื่องใหม่ๆ
อบอุ่นหัวใจ
ไอเทมใหม่ๆรวมถึง
ของมือสองจากสัมภเวสี
map และพื้นที่ใหม่ๆหลงทางยังไม่แย่เท่ากับหลงรักเธอ จอยกับซีซั่นใหม่ของเกมskyได้ทางนี้เลย พี่เอลเดอร์นะประตู
เขาเล่นได้ฟรีแต่สุดท้ายก็เสียตังค์อยู่ดีหาเทียนส้มยังไง
หา
หายังไงวะ
เพื่อนๆกำลังประสบปัญหาขาดแคลนเทียนส้มใช่หรือไม่
เพราะทำไมก็คงไม่มาดูคลิปนี้หรอก
การหาเทียนซีซั่นสามารถหาได้ 2 วิธี วิธีที่1นะครับ เก็บตาม map ซึ่งใน1 map ที่เป็นด่าน quest จะมีทั้งหมด 4 เล่ม เมื่อเก็บครบเอามาหลอมรวมกันจะได้เทียนซีซั่น1เล่ม
โอ้ว้าวโคตรเยอะเลย
และวิธีที่ 2ทำ quest ประจำวันนะครับ1 quest ก็จะได้เทียนซีซั่น1เล่ม รวม4 quest ก็จะได้เทียนซีซั่น4เล่ม กดรับ quest และส่ง quest ตรงนี้เลยสำหรับ home เก่านะ
พี่ฮะมารับ quest home ใหม่ยังไงอะฮะพี่ฮะ
และสำหรับ home ใหม่นะครับให้เราเดินมาที่หน้าคาเฟ่ของเกมskyนะครับ การรับ quest ของ home ใหม่นะครับแตกต่างกับการรับ quest home เก่าครับมันกดสปิริตเพื่อรับ quest 1 quest นะแต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนขี้เกียจนะให้ใช้ท่าคำนาบนะครับมันจะรับ quest ทีเดียว4 quest เลยโอ้โหโคตรเจ๋งแต่อยากรวยก็ต้องขยันหน่อยนะเจีย
เอาใจเหลืองยังไงพอดีว่าตอนนี้ไม่มีหัวใจอะ
เธอไม่มีใจ
มันถึงเวลาของฉันแล้วสินะหัวใจซีซั่นนะถ้าแกอยากได้แกต้องเติมเท่านั้น
เพื่อนๆครับเพื่อนๆเคยสงสัยใช่ไหมครับว่าสายฟรีกับสายเติมมันแตกต่างกันยังไง มาดูที่ไอเทมครับไอเทมที่ไม่มีสัญลักษณ์ม่วงมูมินเนี่ยเราสามารถจะซื้อกับเทียนส้มได้เลยนะครับ
โอ้โหสุดยอดมากเลยค่ะ
และในส่วนของไอเทมที่มีสัญลักษณ์ของน้องมูมิน สามารถกดรับได้เลยครับ ถ้าเติม pass แต่ประเด็นนะครับ คุณเห็นหัวใจซีซั่นไหม มันมีสัญลักษณ์ของ season pass หมายความว่าเราต้องเติม pass ก่อนถึงจะซื้อได้ และไอเทมบางอย่างที่คุณเห็นเนี่ย มันก็มีสัญลักษณ์ของ season pass เต็มไปหมดเลย หมายความว่ามัน exclusive คนเติมครับ แล้วเราจะเติม pass ยังไง มีวิธีครับ ให้ทุกคนนั้นกดไปที่มุมขวาบน ตรงนี้จะขึ้นรูปหน้าตั้งค่านะครับ ให้เรากดไปที่ร้านค้าสำหรับคนที่ซื้อ pass ซีซั่นแล้วเนี่ยจะขึ้นแบบนี้นะครับ ต้องดูนี่ ของคนที่ไม่ซื้อนะครับ จะมีคำว่าบัตรผ่านฤดูกาล แล้วถ้าเกิดเรากดก็ดูรายละเอียด เราจะพบกับราคา pass ซีซั่น2ราคา ซื้อให้ตัวเองคนเดียว 399 บาท และราคาซื้อให้ตัวเองบวกกับเพื่อนอีก 2 คน เฉลี่ยคนละ 233 บาทถูกกว่าตั้งเยอะ แต่ต้องหาเพื่อนที่ไว้ใจได้มาช่วยหารพานนะครับ แล้วคุณรู้หรือไม่ว่ามันมีวิธีซื้อ pass ที่ถูกกว่านั้น
นั่นก็คือ
การเติมผ่านร้านนอกนะครับ ร้านจูบีข้อดีเลยนะครับ
ข้อช็อป
คือราคาของ pass ซีซั่นเนี่ยมันจะลดลงมากๆเลยนะครับเหมาะกับคนที่ต้องการประหยัดเงินนะครับ และคนที่เติมพาสซีซั่นนะครับจะได้เทียนซีซั่นฟรีวันละหนึ่งเล่มตรงหน้า home ซึ่งเทียนพวกนี้เมื่อจบซีซั่นจะกลายเป็นเทียนขาวนะจ๊ะ และคุณจะได้สร้อยสัญลักษณ์ซีซั่นสุด exclusive นะครับเพราะมันจะไม่กลับมาอีกแล้ว มาหนึ่งเส้น รวมถึง Ultimate Gift นะครับที่ใช้หัวใจซีซั่นในการปลดล็อก ซึ่งมันจะไม่กลับมาอีกแล้ว
เช่นกันนะ
สำหรับใครที่ไม่ได้เติมพาสซีซั่นก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะสปิริตพวกนี้นะครับมันจะกลับมาเป็น Traveling Spirit ในอนาคตครับ แต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ ก็อาจจะน่าเศร้านิดนึงนะครับที่คนเล่นสายฟรีอาจจะได้ของไม่ครบ ยังไงยังไงก็ขอให้ทุกคนนั้น enjoy กับเนื้อเรื่องซีซั่นใหม่นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะ ขอบคุณครับคลิปนี้สนับสนุนโดยร้าน Junebikoshop ร้านเติมเกมที่ทำให้คุณเติมเกมskyได้ถูกกว่าเติมเอง สะดวกเติมง่ายเพราะใช้แค่ลิงก์ UID เท่านั้น นอกจากนี้ยังการันตีความปลอดภัย ไว้ใจได้แน่นอน รายละเอียดใต้ description บอกด้วยนะเจ้ามาจากพี่ NAISU